ในยุคที่ผู้คนหันมาใส่ใจสุขภาพกันมากขึ้น การเลือกรับประทานอาหารที่ดีและมีประโยชน์ ถือเป็นหัวใจสำคัญของการมีชีวิตที่แข็งแรงและยืนยาว หนึ่งในเมนูง่ายๆ แต่เต็มไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการ คือการกินไข่ต้มร่วมกับผักหลากหลายชนิด เพราะไม่เพียงแต่ไข่ต้มจะให้โปรตีนที่ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย แต่เมื่อทานคู่กับผักที่อุดมไปด้วยวิตามิน แร่ธาตุ และสารต้านอนุมูลอิสระแล้ว จะยิ่งช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันโรคต่างๆ และบำรุงอวัยวะสำคัญให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ การผสมผสานของไข่ต้มกับผักบางชนิด ยังช่วยให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารได้ดียิ่งขึ้น เช่นการทานไข่ต้มกับผักที่มีเบต้าแคโรทีนสูง จะทำให้ร่างกายดูดซึมวิตามิน A ได้มากกว่าเดิมหลายเท่า นอกจากนี้ยังช่วยควบคุมน้ำหนัก ดูแลสุขภาพหัวใจ และชะลอวัยได้อีกด้วย จึงไม่แปลกที่ผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการมักแนะนำให้มีเมนูนี้อยู่ในชีวิตประจำวันสำหรับคนที่อยากมีสุขภาพดีและอายุยืนยาวอย่างเป็นธรรมชาติ และเมนูแรกก็คือ
ข้อที่ 1 ผักโขมหรือ spinach ผักโขมเป็นผักใบเขียวที่อัดแน่นไปด้วยสารอาหารสำคัญหลายชนิด ทั้งเบต้าแคโรทีนที่เป็นสารตั้งต้นของวิตามิน A ลูทีน และซีแซนทิน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่สำคัญต่อดวงตา วิตามิน K สูง ซึ่งมีบทบาทในการช่วยกระบวนการสร้างกระดูก และกรดโฟลิกที่จำเป็นต่อการสร้างเซลล์เลือด นอกจากนั้น ผักโขมยังให้ธาตุเหล็ก แมกนีเซียม แคลเซียม และใยอาหารที่ช่วยเรื่องระบบย่อยและความอิ่มท้อง สารประกอบจำพวกไนเตรตในผักใบเขียว ยังมีงานวิจัยชี้ว่าช่วยสนับสนุนการทำงานของหลอดเลือด และความดันโลหิตให้สมดุล เมื่อบริโภคเป็นประจำในบริบทของอาหารที่หลากหลาย เมื่อกินคู่กับไข่ต้ม ผักโขมจะเสริมข้อดีหลายอย่างให้กันและกัน ไข่ โดยเฉพาะไข่แดง มีไขมันที่ช่วยให้ร่างกายดูดซึมวิตามินที่ละลายในไขมัน และแคโรทีนอยด์จากผักได้ดียิ่งขึ้น ดังนั้น การกินไข่ต้มพร้อมผักโขม จะทำให้ลูทีน เบต้าแคโรทีน และวิตามิน A จากผักถูกนำไปใช้ในร่างกายได้มากขึ้น นอกจากนี้ ไข่เป็นแหล่งโปรตีนคุณภาพสูงที่ช่วยซ่อมแซมและสร้างกล้ามเนื้อ เมื่อรวมกับใยอาหารและแร่ธาตุจากผักโขม จะได้มื้อที่สมดุลทั้งด้านพลังงาน โปรตีน และสารอาหารจิ๋วที่จำเป็น ทำให้รู้สึกอิ่มนาน และช่วยควบคุมน้ำหนักได้ง่ายขึ้นสำหรับคนที่ต้องการดูแลรูปร่างหรือสุขภาพหัวใจ การเตรียมผักโขมเพื่อนำมากินกับไข่ต้ม มีวิธีง่ายๆ ที่ช่วยรักษาคุณค่าทางอาหาร และเพิ่มการดูดซึม เช่น จะกินสดเป็นสลัดวางรอบไข่ต้ม แล้วราดน้ำสลัดน้ำมันมะกอก และบีบมะนาวเล็กน้อย เพื่อเพิ่มวิตามินซี ช่วยดูดซึมธาตุเหล็ก หรือจะลวกหรือผัดพอสลดเพื่อลดออกซาเลต ซึ่งอาจยับยั้งการดูดซึมแร่บางอย่างได้ แต่ไม่ควรผัดนานจนเหี่ยวหมด เพราะวิตามินซีและสารบางชนิดจะเสียหาย การใส่น้ำมันดีๆ เล็กน้อย เช่น น้ำมันมะกอก หรือน้ำมันอะโวคาโด ช่วยให้ร่างกายดูดซึมแคโรทีนอยด์ได้ดียิ่งขึ้น แต่พยายามควบคุมปริมาณน้ำมันและเกลือ เพื่อให้มื้ออาหารยังคงสุขภาพดี ข้อควรระวังเล็กน้อยที่ควรทราบคือ ผักโขมมีปริมาณวิตามินเคค่อนข้างสูง ซึ่งอาจมีผลกับผู้ที่ทานยาต้านการแข็งตัวของเลือด เช่น วอร์ฟาริน จึงควรรักษาความสม่ำเสมอของการบริโภค หรือปรึกษาแพทย์หากใช้ยาดังกล่าว นอกจากนี้ผักโขมมีออกซาเลต ซึ่งในบางคนที่มีแนวโน้มจะเกิดนิ่วในไต ควรจำกัดปริมาณ หรือปรึกษาแพทย์ หรือนักโภชนาการก่อน แต่สำหรับคนทั่วไป การกินไข่ต้มคู่กับผักโขม เป็นทางเลือกที่ง่าย รวดเร็ว และอุดมไปด้วยสารอาหารที่ช่วยบำรุงสายตา กระดูก ระบบเลือด และช่วยให้รู้สึกอิ่ม และพลังงานสมดุลในแต่ละมื้อ
ข้อที่ 2 บรอกโคลี บรอกโคลีเป็นหนึ่งในผักที่ได้รับการยกย่องมากที่สุดในด้านความหนาแน่นของสารอาหาร เมื่อมองจากภาพรวมแล้ว บรอกโคลีให้ทั้งวิตามินซีสูง วิตามินเค โฟเลต ใยอาหาร แร่ธาตุต่างๆ เช่นโพแทสเซียม แมกนีเซียม และยังมีสารประกอบพิเศษในกลุ่มกลูโคซิโนเลต ซึ่งเมื่อแตกตัวจะกลายเป็นไอโซไทโอไซยาเนตชนิดหนึ่งที่รู้จักกันดีคือซัลฟอราเฟน ซึ่งมีงานวิจัยจำนวนมากชี้ถึงบทบาทในการกระตุ้นกลไกการดีท็อกซ์ของเซลล์ ลดการอักเสบ และมีศักยภาพในการช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดความผิดปกติบางชนิดในระยะยาว นอกจากนี้เส้นใยอาหารในบรอกโคลียังช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาล ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด และส่งเสริมจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ในลำไส้ทำให้รู้สึกอิ่มนาน เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก หรือลดความเสี่ยงโรคหัวใจในระยะยาว เมื่อนำบรอกโคลีมากินคู่กับไข่ต้ม จะเกิดการผสมผสานที่สมดุลทางโภชนาการอย่างน่าสนใจ ไข่ต้มให้โปรตีนคุณภาพสูง และสารสำคัญอย่างโคลีน ซึ่งจำเป็นต่อการทำงานของสมองและตับ ขณะเดียวกัน ไขมันเล็กน้อยจากไข่ หรือเมื่อนำมารับประทานร่วมกับน้ำมันดีๆ เช่นน้ำมันมะกอก จะช่วยให้ร่างกายดูดซึมวิตามินที่ละลายในไขมันจากอาหารอื่นๆ ได้ดีขึ้น ส่วนวิตามินซีที่บรอกโคลีมีอยู่มาก จะช่วยเพิ่มการดูดซึมธาตุเหล็กจากพืช ซึ่งแม้ว่าไข่จะมีธาตุเหล็กไม่มากนัก แต่การรวมกันของโปรตีนจากไข่กับวิตามินและแร่จากบรอกโคลีจะให้มื้อที่อุดมไปด้วยสารอาหารหลากหลาย ช่วยเสริมระบบภูมิคุ้มกัน ซ่อมแซมเนื้อเยื่อ และสนับสนุนการทำงานของสมองและหัวใจในภาพรวมได้ดีกว่าการกินอย่างใดอย่างหนึ่งเพียงลำพัง วิธีการเตรียมบรอกโคลีส่งผลต่อคุณค่าทางโภชนาการของมัน การนึ่งหรือปรุงด้วยความร้อนสั้นๆ เป็นวิธีที่ดี เพราะช่วยรักษาวิตามินซีและโครงสร้างของสารอินทรีย์บางชนิดไว้ได้มากกว่าการต้มเป็นเวลานาน หากต้องการเพิ่มปริมาณซัลฟอราเฟน แนะนำให้หั่นหรือบดบรอกโคลีทิ้งไว้สักพัก ประมาณ 20-40 นาทีก่อนปรุง เพราะกระบวนการย่อยสลายบางอย่าง ต้องใช้เอนไซม์ที่มีอยู่ในผัก ซึ่งจะทำงานเมื่อเซลล์ผักถูกทำลายเล็กน้อย
การปรุงด้วยไฟอ่อนๆ หรือการนึ่งแบบพอสุก จะช่วยรักษาสารอาหารไว้ได้มาก ในขณะเดียวกัน การกินเป็นสลัดสดๆ คู่กับไข่ต้มก็เป็นตัวเลือกที่ดี หากต้องการให้ดูดซึมวิตามินบางชนิดได้ดีขึ้น ให้ใส่น้ำมันมะกอกเล็กน้อย และบีบมะนาว เพื่อเพิ่มรสชาติและวิตามินซี นอกจากนี้การโรยพริกไทยดำเล็กน้อย จะช่วยเพิ่มการดูดซึมสารบางอย่าง และให้รสชาติน่าสนใจขึ้น โดยไม่ต้องเติมเกลือมาก ประโยชน์เชิงสุขภาพที่เห็นได้ชัดจากการรวมบรอกโคลีกับไข่ต้ม คือการสนับสนุนระบบหัวใจและหลอดเลือด ผ่านใยอาหาร และสารต้านอันอักเสบ การช่วยชะลอวัยของเซลล์ ผ่านสารต้านอนุมูลอิสระ การสนับสนุนสุขภาพกระดูกด้วยวิตามินเคและแร่ธาตุ รวมถึงการกระตุ้นการทำงานของตับ ในกระบวนการดีท็อกซ์ที่ช่วยลดภาระสารพิษสะสมในร่างกาย สำหรับผู้ที่ต้องการส่งเสริมความจำและสุขภาพสมอง โคลีนจากไข่ เมื่อทำงานร่วมกับสารอาหารจากบรอกโคลีสามารถเป็นส่วนหนึ่งของอาหารที่ช่วยสนับสนุนการทำงานทางปัญญาในระยะยาวได้ดี ข้อควรระวังเล็กน้อยสำหรับบางกลุ่มคือ บรอกโคลีเป็นผักในกลุ่มกะหล่ำซึ่งมีสารที่เรียกว่ากอยโตรเจนในปริมาณที่สามารถมีผลต่อการทำงานของต่อมไทรอยด์ได้ ถ้าบริโภคในปริมาณมาก และโดยเฉพาะในสภาวะขาดไอโอดีน การปรุงให้สุกอย่างเหมาะสมจะช่วยลดผลข้างเคียงนี้ได้ ผู้ที่มีปัญหาต่อมไทรอยด์หรือรับยาควรปรึกษาแพทย์ก่อนปรับปริมาณการบริโภค นอกจากนี้บรอกโคลีมีวิตามินเคซึ่งอาจส่งผลกับผู้ที่ใช้ยาต้านการแข็งตัวของเลือดอย่างวาฟาริน จึงควรรักษาความสม่ำเสมอของการบริโภค หรือปรึกษาแพทย์หากเป็นกลุ่มนี้ ขนาดพอชั่นคร่าวๆที่แนะนำคือบรอกโคลีประมาณครึ่งถ้วยถึง1ถ้วย เมื่อปรุงสุก หรือ1ถ้วยเมื่อรับประทานดิบ ร่วมกับไข่ต้ม1ฟองเป็นมื้อว่าง หรือส่วนหนึ่งของมื้อหลักที่สมดุล หากต้องการเพิ่มความอิ่ม ให้เติมคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนเล็กน้อย เช่น ขนมปังโฮลเกรน หรือข้าวกล้อง เลือกน้ำมันที่ดีต่อหัวใจเล็กน้อย และสมุนไพรเพิ่มรสชาติแทนการเติมเกลือมาก ตัวอย่างเมนูง่ายๆ คือ ไข่ต้มหั่นคู่กับบรอกโคลีนึ่งราดด้วยน้ำมันมะกอกเล็กน้อย บีบมะนาว โรยพริกไทยดำ กับขนมปังโฮลเกรน1แผ่น เป็นมื้อเช้าที่รวดเร็ว อิ่มนาน และอุดมไปด้วยสารอาหารที่ช่วยบำรุงทั้งร่างกายและสมอง
ข้อที่ 3 อะโวคาโด Avocado อะโวคาโดเป็นผลไม้ที่คนมักเข้าใจผิดว่าเป็นผัก เพราะเนื้อครีมครีมและรสชาติที่เข้ากับจานคาวได้ดี แต่สิ่งที่ทำให้อะโวคาโดโดดเด่นคือ ความอุดมไปด้วยไขมันชนิดดี โดยเฉพาะกรดไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว oleic acid ซึ่งช่วยลดระดับ LDL คือคอเลสเตอรอลไม่ดี และอาจช่วยเพิ่ม HDL คือคอเลสเตอรอลดี เมื่อบริโภคเป็นส่วนหนึ่งของอาหารที่สมดุล นอกจากไขมันดีแล้วอะโวคาโดยังให้ใยอาหารสูง ช่วยให้อิ่มนาน และส่งเสริมสุขภาพลำไส้ ปริมาณโพแทสเซียมค่อนข้างสูง จึงช่วยในเรื่องการควบคุมความดันโลหิตได้ในทางอ้อม มีวิตามิน E เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยปกป้องเซลล์ รวมทั้งโฟเลต วิตามิน K และสารพฤกษเคมีหลายชนิด เช่นลูทีนและซีแซนทิน ที่สนับสนุนสุขภาพดวงตาเมื่อบริโภคเป็นประจำ การกินอะโวคาโดคู่กับไข่ต้ม เป็นการจับคู่ทางโภชนาการที่เกื้อกูลกันอย่างชัดเจน ไข่ให้โปรตีนคุณภาพสูง โคลีนที่สำคัญต่อการทำงานของสมอง และไขมันเล็กน้อยในตัวไข่ ช่วยให้ร่างกายดูดซึมวิตามินที่ละลายในไขมัน และแคโรทีนอยด์จากอาหารได้ดีขึ้น เมื่อนำอะโวคาโดที่มีไขมันดี มารวมกับไข่ต้ม ไขมันจากอะโวคาโดจะช่วยเพิ่มการดูดซึมลูทีน ซีแซนทิน และวิตามินอื่น ๆ ทั้งยังช่วยชะลอการเพิ่มน้ำตาลในเลือด เมื่อรับประทานร่วมกับคาร์โบไฮเดรตทำให้มื้ออาหารมีดัชนีน้ำตาลต่ำลง และรู้สึกอิ่มนานขึ้น เหมาะสำหรับมื้อเช้าหรือมื้อเบา ๆ ที่ต้องการพลังงานอย่างยั่งยืน โดยไม่ทำให้หิวบ่อย การเตรียมอะโวคาโดให้เหมาะกับไข่ต้มทำได้หลายรูปแบบ ที่ยังคงรักษาคุณค่าทางโภชนาการไว้เช่น หั่นอะโวคาโดวางรอบไข่ต้ม แล้วบีบน้ำมะนาวเล็กน้อย พร้อมพริกไทยดำและน้ำมันมะกอกเล็กน้อย เพื่อเพิ่มการดูดซึมสารอาหารและรสชาติ หรือจะทำเป็นสลัดอะโวคาโดกับไข่ต้ม โดยเติมผักสดอื่น ๆ หรือทำเป็นอะโวคาโดบดป้ายขนมปังโฮลเกรน แล้ววางไข่ต้มหั่นชิ้นลงไป ก็เป็นมื้อที่อร่อยและสมดุล หากชอบแบบครีมๆ แต่อยากลดไขมันรวม ให้เลือกอะโวคาโดครึ่งลูกต่อหนึ่งมื้อคู่กับไข่ต้มหนึ่งฟอง ซึ่งให้ความรู้สึกอิ่มโดยไม่ต้องพึ่งพาน้ำมันหรือแป้งมากเกินไป ทั้งนี้ควรหลีกเลี่ยงการเติมเกลือมาก หรือการผสมกับส่วนผสมทอดๆ ที่เพิ่มไขมันทรานส์หรือไขมันอิ่มตัว เพราะจะลดประโยชน์ด้านสุขภาพของอะโวคาโดลงได้ แม้อะโวคาโดจะมีประโยชน์มาก แต่ก็มีข้อควรระวังที่ควรเผื่อใจไว้สำหรับบางกลุ่มผู้บริโภค เพราะอะโวคาโดให้พลังงานค่อนข้างสูง จึงต้องระวังปริมาณสำหรับคนควบคุมน้ำหนัก การทานเกินความต้องการพลังงานรายวัน อาจทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นได้ แม้จะเป็นไขมันที่ดี นอกจากนี้ ผู้ป่วยโรคไตหรือผู้ที่ต้องควบคุมโพแทสเซียม ควรปรึกษาแพทย์ก่อนเพิ่มปริมาณอะโวคาโดอย่างมากในอาหารประจำวัน เพราะโพแทสเซียมสูงอาจมีผลในบางสถานการณ์ และผู้ที่มีประวัติแพ้แลคเทส อาจมีอาการแพ้ผลไม้บางชนิดรวมถึงอะโวคาโดได้เช่นกัน หากมีอาการคัน บวม หรือลำบากในการหายใจ ให้หยุดบริโภคและพบแพทย์ทันที
ข้อแนะนำง่ายๆในการใช้อะโวคาโดกับไข่ต้มคือ เริ่มจากครึ่งลูกอะโวคาโดต่อไข่ต้ม1ฟอง เป็นพอชั่นสมดุลที่ให้ไขมันดี ใยอาหารและโปรตีนพอเหมาะ สามารถเพิ่มผักใบเขียวอีกเล็กน้อย หรือเมล็ดพืชอย่างเมล็ดเจีย หรือเมล็ดฟักทอง เพื่อเพิ่มกรดไขมันชนิดดี และแร่ธาตุ โดยรวมแล้วการจับคู่ไข่ต้มกับอะโวคาโด เป็นตัวเลือกมื้อที่ช่วยบำรุงหัวใจ สมอง และสายตา ช่วยควบคุมน้ำหนักเมื่อรู้จักควบคุมปริมาณ และยังเป็นมื้อที่ทำได้เร็ว เหมาะสำหรับไลฟ์สไตล์ยุคใหม่ที่ต้องการอาหารดีๆ แบบไม่ยุ่งยาก
ข้อที่ 4 มะเขือเทศ มะเขือเทศเป็นพืชผักที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังด้านโภชนาการ โดยมีทั้งวิตามินซี ฟลาโวนอยด์ โพแทสเซียม ไฟเบอร์ และสารต้านอนุมูลอิสระกลุ่มไลโคพีน ซึ่งเป็นสารเด่นที่นักวิจัยให้ความสนใจมาก เพราะไลโคพีนมีคุณสมบัติในการลดความเครียดออกซิเดชัน และอาจช่วยลดความเสี่ยงปัจจัยบางอย่างที่เชื่อมโยงกับโรคหลอดเลือดหัวใจ และความเสี่ยงมะเร็งบางชนิด นอกจากนี้มะเขือเทศยังให้วิตามิน A บางส่วน และสารพฤกษเคมีที่ช่วยบำรุงผิวพรรณและชะลอการเสื่อมสภาพของเซลล์ เมื่อรวมกับผักอื่น ๆ และแหล่งโปรตีนอย่างไข่ต้ม จะได้มื้อที่ครบเครื่องทั้งโปรตีน ไขมันดี และสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยซ่อมแซมร่างกาย ความสัมพันธ์ระหว่างมะเขือเทศกับไข่ต้มมีประโยชน์เชิงโภชนาการที่ชัดเจน เพราะไลโคพีนแม้จะอยู่ในมะเขือเทศสด แต่จะมีการดูดซึมในร่างกายดีขึ้น เมื่อผ่านการปรุงสุก หรือเมื่อรับประทานร่วมกับไขมันเล็กน้อย ไข่ต้มมีไขมันและเลซิตินที่ช่วยให้ร่างกายดูดซึมไลโคพีนได้มากขึ้น ดังนั้นการกินมะเขือเทศคู่กับไข่ต้ม จะช่วยให้ร่างกายได้รับสารต้านอนุมูลอิสระนี้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น นอกจากนั้น วิตามินซีในมะเขือเทศยังช่วยเสริมระบบภูมิคุ้มกัน และช่วยในการสังเคราะห์คอลลาเจนทำให้ผิวพรรณดูมีสุขภาพ และโพแทสเซียมในมะเขือเทศช่วยควบคุมความสมดุลของเกลือแร่ และความดันโลหิต เมื่อบริโภคเป็นส่วนหนึ่งของอาหารที่หลากหลาย การเตรียมมะเขือเทศมารับประทานกับไข่ต้มทำได้หลายวิธี ที่ทั้งอร่อยและเพิ่มคุณค่าสารอาหาร เช่น หั่นมะเขือเทศสดวางคู่กับไข่ต้ม แล้วราดด้วยน้ำมันมะกอกบริสุทธิ์เล็กน้อย โรยเกลือเพียงเล็กน้อย และพริกไทยดำ พร้อมใบโหระพาหรือผักชีฝรั่ง จะได้รสชาติสดชื่น และช่วยให้ร่างกายดูดซึมไลโคพีนได้ดีขึ้น อีกวิธีคือย่างมะเขือเทศเชอรี่ให้สุกเล็กน้อย แล้วเสิร์ฟกับไข่ต้มครึ่งผล เพิ่มความหวานกลมของมะเขือเทศที่ผ่านความร้อน ซึ่งจะยิ่งทำให้ไลโคพีนละลายได้ดีขึ้น เหมาะสำหรับทำเป็นมื้อเช้า หรือมื้อเบาๆที่อิ่มและให้พลังงานยาวนาน หากต้องการเมนูง่ายๆ แต่เข้มข้นทางคุณค่า ลองบดมะเขือเทศสุกผสมกับน้ำมันมะกอกเล็กน้อย แล้วราดบนไข่ต้มหั่นชิ้น เสริมด้วยขนมปังโฮลเกรนสักแผ่น เป็นมื้อที่ทำง่าย และเต็มไปด้วยสารอาหาร มีข้อควรระวังเล็กน้อยที่ควรพิจารณาสำหรับบางคน มะเขือเทศมีความเป็นกรด ดังนั้นผู้ที่มีกรดไหลย้อนหรือโรคกระเพาะที่ไวต่อกรด อาจรู้สึกแสบร้อนหรือไม่สบายท้องหลังรับประทานได้ ในบางบุคคลที่มีความไวต่อพืชในกลุ่มไนท์เชดหรือโซลานาซีเอ อาจมีอาการแพ้หรืออาการอักเสบเพิ่มได้ ซึ่งกรณีนี้พบไม่บ่อย แต่ควรสังเกตตัวเอง นอกจากนี้คนที่ต้องควบคุมโพแทสเซียม เช่นผู้ป่วยโรคไตขั้นรุนแรง ควรปรึกษาแพทย์ก่อนเพิ่มมะเขือเทศในปริมาณมาก ๆ แต่โดยทั่วไปสำหรับบุคคลทั่วไป การกินมะเขือเทศร่วมกับไข่ต้ม เป็นตัวเลือกที่ปลอดภัยและมีประโยชน์มาก เคล็ดลับง่ายๆ เพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดคือ เลือกมะเขือเทศที่สุกได้ที่เพื่อรสและสารอาหาร ล้างให้สะอาด และหากเป็นไปได้ เลือกมะเขือเทศที่ปลูกแบบลดสารพิษหรือออร์แกนิก หากใช้มะเขือเทศกระป๋อง ให้เลือกแบบที่มีโซเดียมน้อยและล้างเล็กน้อยก่อนปรุง ส่วนการเก็บรักษาเก็บมะเขือเทศที่ยังไม่สุกไว้ที่อุณหภูมิห้อง จนสุกแล้วจึงนำเข้าช่องเย็นเพื่อรักษาความสด แต่ควรนำออกมาที่อุณหภูมิห้องก่อนทานเพื่อให้รสชาติดีที่สุด ทั้งพอชั่นแบบง่ายๆ แนะนำมะเขือเทศขนาดกลาง 1 ผล หรือมะเขือเทศเชอรี่ 6-8 ลูกต่อไข่ต้ม 1 ฟองเป็นจุดเริ่มต้นที่สมดุล และสามารถปรับเพิ่มหรือลดตามความต้องการพลังงานของแต่ละคน
ข้อที่ 5 แครอท ซึ่งเป็นผักรากที่เรียบง่าย แต่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งสารตั้งต้นของวิตามิน A อย่างเบต้าแคโรทีน ซึ่งร่างกายสามารถเปลี่ยนเป็นวิตามิน A ได้ตามต้องการ วิตามิน A มีบทบาทสำคัญต่อการมองเห็น โดยเฉพาะการมองเห็นในที่มืด ช่วยบำรุงผิวหนังและเยื่อเมือก ซึ่งเป็นชั้นป้องกันแรกของร่างกายต่อการติดเชื้อ นอกจากเบต้าแคโรทีนแล้ว แครอทยังมีใยอาหารสูง ช่วยเสริมการย่อยอาหารและความอิ่ม ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด เมื่อรับประทานเป็นส่วนหนึ่งของมื้อที่สมดุล และยังมีวิตามินซี โพแทสเซียม และสารต้านอนุมูลอิสระอื่น ๆ ที่ช่วยลดความเครียดออกซิเดชันในเซลล์เมื่อรับประทานเป็นประจำ ทำให้แครอทเป็นผักที่เหมาะสำหรับทุกวัย ทั้งในเชิงป้องกันและเสริมโภชนาการระยะยาว เมื่อนำแครอทมากินคู่กับไข่ต้ม จะได้ประโยชน์ที่เกื้อกูลกันอย่างชัดเจน เพราะไขมันเล็กน้อยจากไข่ หรือเมื่อนำมารับประทานร่วมกับน้ำมันมะกอก ช่วยเพิ่มการดูดซึมแคโรทีนอยด์จากแครอทเข้าสู่ร่างกายได้มากขึ้น นั่นหมายความว่าเพียงการทานไข่ต้มกับแครอทสักชิ้นหรือ 2 ชิ้น คุณจะได้รับวิตามิน A และแคโรทีนอยด์ในปริมาณที่ร่างกายนำไปใช้ได้จริง ๆ มากกว่าการทานแครอทล้วนๆ นอกจากนี้ โปรตีนจากไข่ยังช่วยซ่อมแซมเนื้อเยื่อและรักษามวลกล้ามเนื้อ ในขณะที่ใยอาหารจากแครอทจะช่วยให้ระบบย่อยทำงานดีขึ้น
และทำให้มื้ออาหารนั้นให้ความอิ่มยาวนาน เหมาะสำหรับมื้อเช้าหรือมื้อว่างที่ต้องการสารอาหารครบถ้วน แต่ไม่อยากอัดแป้งมาก การเตรียมแครอทให้มาร่วมกับไข่ต้ม มีหลายวิธีที่ทั้งอร่อยและรักษาคุณค่าทางโภชนาการได้ดี เช่น ขูดแครอทสดผสมกับไข่ต้มหั่นเป็นชิ้น ใส่น้ำมะนาว น้ำมันมะกอกเล็กน้อย และพริกไทยดำ เพื่อเป็นสลัดง่ายๆที่สดชื่น หรือจะอบแครอทให้มีความหวานตามธรรมชาติเล็กน้อย แล้วเสิร์ฟคู่กับไข่ต้มหั่นชิ้น โรยด้วยสมุนไพรเช่น ผักชีฝรั่งหรือไทม์ก็เป็นมื้อที่มีรสชาติและเนื้อสัมผัสที่หลากหลาย อีกแนวคือทำเป็นขนมปังโฮลเกรน ปาดอะโวคาโด แล้ววางไข่ต้ม หั่นชิ้น และแครอทรอบๆ จะได้มื้อเช้าที่ให้ไขมันดี โปรตีนและผักในหนึ่งคำ นอกจากนี้การปรุงแครอทให้สุกเล็กน้อย จะช่วยทำลายผนังเซลล์ และทำให้ร่างกายเข้าถึงเบต้าแคโรทีนได้ง่ายขึ้น แต่ทั้งนี้ควรหลีกเลี่ยงการปรุงที่นานหรือความร้อนจัดจนสูญเสียวิตามินโดยใช่เหตุ ข้อดีเชิงสุขภาพที่เด่นชัดจากการรวมแครอทกับไข่ต้ม คือการสนับสนุนสุขภาพดวงตา การดูแลผิวพรรณ ระบบภูมิคุ้มกัน และการย่อยอาหารอย่างอ่อนโยน อีกทั้งเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก เพราะให้ความอิ่มและพลังงานไม่สูง หากจะพูดถึงข้อควรระวัง แครอทมีน้ำตาลธรรมชาติบ้าง แต่โดยรวมดัชนีน้ำตาลค่อนข้างต่ำ เมื่อทานเป็นผักทั้งตัว ผู้ป่วยเบาหวานควรใส่ใจในการจัดสัดส่วนโดยรวมของมื้ออาหาร แม้จะพบได้ไม่บ่อย แต่การทานแครอทในปริมาณมากเป็นประจำ อาจทำให้เกิดอาการผิวเหลืองจากคาโรทีนได้ ซึ่งเป็นภาวะไม่อันตราย แต่ทำให้ผิวมีสีเหลืองส้มได้ชั่วคราว ผู้ที่มีภูมิแพ้บางชนิด เช่น ผู้ที่มีอาการแพ้พืชบางกลุ่ม หรือมีอาการ Oral Allergy Syndrome อาจมีอาการไวต่อแครอทได้ จึงควรสังเกตอาการตัวเองหากไม่เคยทานมาก่อน การแนะนำการรับประทานแบบง่ายๆ คือเริ่มจากแครอทขนาดกลาง 1 ผล ต่อไข่ต้ม 1 ฟอง เป็นพอชั่นที่สมดุลและไม่เพิ่มพลังงานเกินจำเป็น หากต้องการเพิ่มรสชาติและการดูดซึมสารอาหาร จึงเติมน้ำมันดีๆ เล็กน้อย เช่น น้ำมันมะกอก หรือน้ำมันอะโวคาโด และบีบมะนาวเล็กน้อยเพื่อความสดชื่น การผสมผสานแครอทกับผักใบเขียว หรือเมล็ดธัญพืชเล็กน้อย จะช่วยยกระดับมื้ออาหารให้ครบทั้งโปรตีน ไขมันดี ใยอาหารและวิตามินที่จำเป็น ทำให้มื้อไข่ต้มกับผักชุดนี้ไม่เพียงแต่อร่อย แต่ยังบำรุงร่างกายได้อย่างแท้จริง
ขอบคุณทุกคนที่รับชม หวังว่าไอเดียการกินไข่ต้มคู่กับผัก 5 ชนิดวันนี้ จะช่วยให้มื้ออาหารของคุณทั้งอร่อยและบำรุงร่างกายได้ดียิ่งขึ้น หากชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดติดตาม แล้วเปิดกระดิ่งไว้เลยเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป แชร์ให้เพื่อนหรือคนที่คุณรักได้ดูด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สุขภาพดีๆ แบบนี้ สวัสดีครับ